สวัสดีค่ะ วันนี้นัทนะคะ วันนี้มาพบกับนัทในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ แต่เราก็ยังส่งมอบรถ Ranger สวยๆคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะ ค่ะ วันนี้นัทจะมารีวิวคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น XLT นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ คันนี้เป็น เกียร์ออโต้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ วันนี้นัทจะมาพูดถึงชุดแต่งหล่อๆของคันนี้นะคะ คันนี้แต่งด้วยชุดแต่ง F-150 Spider นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าเราเริ่มที่ตัวกระจังหน้าเลย คันนี้เป็นกระจังหน้า F-150 แต่ว่าลูกค้าได้ทำการ เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ เป็นหมานั่นเอง เพราะว่าลูกค้าชอบแบบ มาแต่งนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED นะคะ 3 จุดเป็นสีส้มตรงกลางตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวสกู๊ปค่ะ สกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ขาวของตัวรถตัดด้วยสีดำนะคะ ก็คือตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะคะ ตรงนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวครอบไฟค่ะ ตอนนี้จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ Ranger สีนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัว F-150 Spider ของเรานะคะ จะมีไฟตัว C นะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตัว F-150 Spider ด้วยนะคะ ก็คือจะมีตัวไฟตัว C ตรงนี้ มาค่ะ เดี๋ยวนัทพามาชมด้านข้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อจะอยู่ที่ขนาด 6 นิ้วนะคะ จะเป็นซุ้มล้อมาพร้อมกับชุด F-150 เลย ส่วนตัวแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ เป็นยาง Maxxis นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นตัวครอบแก้มนะคะ แล้วก็จะมีครอบกระจก แล้วก็จะเป็นครอบมือจับนะคะ ซึ่งมี Ranger สีแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนู้นค่ะ ด้านบนจะเป็นตัวราวหลังคานะคะ ซึ่งตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ แล้วก็จะมี Ranger มี Wildtrak อยู่ด้านข้างนะคะ ต่อมาเลยก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็จะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวแบบนี้นะคะ จะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander นั่นเองนะคะ นัทพามาชมด้านท้ายกันนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ก็ได้ติดตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ดับท้ายด้วย แล้วก็จะเป็นตัวครอบมือจับท้ายด้านหลังนะคะ ก็ได้ติดเป็นตัวดำด้านให้ทั้งหมดนะคะสำหรับตัว XLT ของเรานะคะ จะมีกันชนเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้วยทั้งหมด 4 จุดนะคะ สำหรับคันนี้เนาะก็แต่งไม่ได้แต่งสวยแต่งครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ชุด F-150 Spider ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับรุ่น XLT คันนี้นะคะ จะมีเกียร์ทั้งหมด 2 เกียร์นะคะ ก็คือเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 854,000 นะคะ แล้วก็ออโต้ 899,000 บาทค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบและสนใจในตัวเจ้า Ranger ตัวนี้นะคะ อยากให้นัดรีวิวใหม่นะคะ ก็คือสามารถคอมเมนต์บอกนัดได้นะคะ ก่อนอื่นเลยตรงนี้นะต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าถ้าลูกค้าชอบลูกค้าสนใจในคลิปนี้หรือว่าอยากดูในคลิปต่อๆไปนะคะ ให้ลูกค้าติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้นัดด้วยนะคะ หรือว่าติดตามนัดได้ตามลิงก์ช่องทางที่นัดขึ้นไว้ให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ